ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่เจ็ดมีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ต้องบอกว่าเดือนนี้เราเจริญกรรมฐานกันแค่สองวัน เนื่องจากอาตมภาพติดภารกิจสำคัญของทางคณะสงฆ์ ไม่ว่าจะเป็นการเป็นประธานสนามสอบธรรมศึกษาก็ดี การเป็นกรรมการ ในการสอบบาลี ก็ตาม คราวนี้ในส่วนหนึ่ง ที่ได้บอกกล่าวเอาไว้ตั้งแต่ก่อนเข้าสู่การปฏิบัติธรรม ก็คือญาติโยมทุกท่านส่วนใหญ่ถนัดในการให้ทานและรักษาศีล แต่ไม่ถนัดในการเจริญภาวนา ทั้งๆที่การเจริญภาวนานั้น แทบจะเป็นคำตอบทุกอย่างของการปฏิบัติธรรม เพราะไม่ว่าในเรื่องของการรักษาศีล ถ้าไม่มีการภาวนา สติไม่แหลมคมว่องไว ก็ไม่สามารถที่จะควบคุมกำลังใจของตนให้อยู่ในกรอบ ของศีลได้อย่างใจนึก ในการที่จะใช้ปัญญาพินิจพิจารณาตัดกิเลส ตัดสัญโยชน์ ถ้าหากว่าท่านทั้งหลายไม่มีพื้นฐานของสมาธิที่เพียงพอ ก็ไม่อาจที่จะตัดได้ขาดอีกเช่นกัน สมาธิจึงเป็นห่วงโซ่ข้อกลางที่สำคัญที่สุด ในการประพฤติปฏิบัติธรรมของพวกเรา และโดยเฉพาะทุกท่านมีความประมาทอยู่มาก ไม่ว่าจะประมาทโดยตนเองก็ดี ประมาทโดยคิดว่าครูบาอาจารย์ยังไม่ล่วงลับดับขันธ์ก็ตาม ช่วงที่อาตมภาพป่วยหนัก ก็มีหลายท่านพอทราบข่าวก็ไปคร่ำครวญกัน พยายามจะอาราธนาให้อยู่นานๆมีบางท่านถึงขนาดออกปากว่านิมนต์หลวงพ่ออยู่ร้อยปีนะครับ อาตมาก็ตอบกลับไปอย่างชัดเจนว่ามึงอยู่ไปคนเดียวเถอะ สภาพสังขารที่เสื่อมไปตามกาลตามเวลา ไม่สามารถที่จะทรงอยู่ แบบพอสมควร แบบพอทนได้ ไม่มีใครอยากจะอยู่กันทั้งนั้น โดยเฉพาะความสูงวัย นำมาซึ่งความเสื่อมในทุกด้าน เพราะคำว่าวัยนั้นมาจากภาษาบาลีว่าวยะ แปลว่าความเสื่อม ดังที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสในปัจฉิมโอวาทว่าวยธรรมาสังขารา สังขารนี้มีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อัปปมาเทนะสัมปาเทถะ ขอท่านทั้งหลายจงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อม แต่เราทั้งหลายก็ประมาทอยู่เป็นปกติ ดังที่อาตมาภาพเคยกล่าวว่าปฏิบัติธรรมเหมือนกับแก้บน ก็คือสักแต่ว่าธรรมพอเป็นอุปนิสัย ไม่ใช่ธรรมในลักษณะของบุคคลที่หวังพ้นจากกองทุกข์ และขณะเดียวกันก็ประมาทว่าครูบาอาจารย์ยังดี ยังแข็งแรง ยังอายุไม่มาก โดยที่ลืมไปว่าหลวงปู่หลวงพ่อนั้นล่วงลับดับขันไปกี่รูปกี่ท่านแล้ว ตัวอาตมาเองก็อายุหกสิบกว่าแล้ว ยังจะอยู่ให้ญาติโยมได้เห็น ได้มีโอกาส ว่ากล่าวสั่งสอนกันอีกกี่วันก็ไม่แน่ ในเมื่อพวกเรามีความประมาทเป็นปกติ ถ้าถึงเวลาสังขารนี้ตั้งอยู่ไม่ได้ อาตมาก็พร้อมที่จะทิ้งไปอยู่ตลอดเวลา แต่ว่าญาติโยมทั้งหลายจะเดือดร้อนอย่างไรถึงเวลานั้นอาตมาก็ไม่ได้รู้เรื่องด้วยแล้ว เมื่อเป็นเช่นนั้นสิ่งที่ท่านทั้งหลายควรจะทำอย่างยิ่ง ก็คือปฏิบัติในศีลในสมาธิโดยเฉพาะการใช้ปัญญา เพราะว่าพวกเราส่วนใหญ่แล้วก็อธิษฐานขอถึงซึ่งพระนิพพานในชาติปัจจุบันนี้ แต่ความประพฤติปฏิบัติไม่ได้สมควรแก่การที่จะไปสู่พระนิพพานกันเลย เรียกว่าไม่ได้อยู่ในธรรมานุธรรมปฏิปติ คือไม่ได้ปฏิบัติธรรมอันสมควรแก่ธรรม ตั้งความหวังไว้สูงลิบลิ่วแต่ไปแบบต่ำเตี้ยเรี่ยดิน ซึ่งถ้าหากว่าอาตมาล่วงลับดับขันตายลงไปอีก ท่านทั้งหลายก็คงจะต้องล่องลอยหาที่เกาะไม่ได้ไปอีกพักใหญ่ แล้วพอเจอครูบาอาจารย์ที่เกาะได้ก็คงจะเกาะต่อไปโดยที่ไม่ได้คิดจะทำอะไรด้วยตนเอง พระเดชพระคุณหลวงพ่อฤาษีวัดท่าสุงท่านแสดงให้เห็นอย่างเด่นชัดแล้ว ขณะที่ทุกคนมั่นอกมั่นใจว่าท่านจะอยู่ถึงร้อยยี่สิบปี ก็เป็นการคิดเองเออเองของญาติโยมทั้งสิ้น ในเมื่ออัตภาพร่างกายนี้ไม่สามารถจะทนอยู่ได้ ท่านซึ่งไม่ได้มีความห่วงใยกังวลในร่างกายก็ทิ้งไปแบบไม่เสียดาย ก็ทำให้พระภิกษุสมณเณรตลอดกระทั่งญาติโยมส่วนใหญ่ ต้องร้องไห้กันชนิดน้ำตาท่วม ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมาก โดยเฉพาะพระเถระระดับยี่สิบกว่าพรรษาสิบกว่าพรรษา ต้องมานั่งน้ำตาไหลให้ขายหน้าแก่ญาติโยมเขา ซึ่งอาตมาคิดว่าถ้าตัวเองตายลงไปตอนนี้ ก็คงจะมีญาติโยมอีกจำนวนมากที่ทำใจไม่ได้ แล้วก็ต้องมาร้องไห้คร่ำครวญให้รำคาญใจอีก เพราะว่าไม่ได้ปฏิบัติตนให้สมควรแก่ธรรม ดังนั้นวันนี้ที่ว่ากล่าวมาทั้งหมด ก็แค่จะสรุปลงตรงที่ว่าในเรื่องของการปฏิบัติธรรมนั้นใครทำใครได้ ไม่สามารถที่จะทำแทนกันได้ ใครวางลงก่อนก็สบายก่อน ใครปลดภาระจากร่างกายนี้ได้ก็ไปสู่พระนิพพานก่อน ในเมื่อเราเองทำตัวไม่สมควรที่จะไป ถึงเวลาครูบาอาจารย์ตลอดจนทั้งพรรคพวกเพื่อนฝูงไปพระนิพพานกัน เราก็ได้แต่มานั่งเสียดายเวลาที่ผ่านมา เพราะว่าประมาทจนเกินไป ดังนั้นจึงขออาศัยโอกาสนี้ที่เป็นการปฏิบัติธรรมวันสุดท้ายของต้นเดือนมีนาคม เตือนญาติโยมทั้งหลายว่าอย่าได้ประมาท ไม่ว่าสังขารร่างกายของเราก็ดีของครูบาอาจารย์ก็ตาม พร้อมที่จะล่วงลับดับขันลงไปเวลาใดก็ไม่แน่ ถ้าท่านทั้งหลายประมาทอยู่ เมื่อถึงเวลาก็ต้องบอกว่าเสียทีที่เกิดมา เนื่องจากว่าไปไม่ถึงเป้าหมายที่เราได้ตั้งเป้าเอาไว้ตั้งแต่ต้น ลำดับต่อไปก็ให้ทุกท่านตั้งใจภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัย จนกว่าจะได้รับสัญญาณบอกว่าหมดเวลา ญาติโยมทั้งหลายค่อยๆคลายสมาธิออกมานะจ๊ะ แบ่งความรู้สึกส่วนหนึ่งอยู่ที่การภาวนาหรือพิจารณาของเรา ความรู้สึกส่วนใหญ่ได้ใช้ในการอุทิศส่วนกุศลกันต่อไป